นะครับ
วันนี้โคเป็นไอ้นั่นเหรอนักท่องเที่ยวเหรอ
อ่า เอาเปิดช่องก่อนสิ
เปิดช่อง โอ้ยเหงื่อเต็มเลย
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเฮียโตสั่งลุย Channel อีกครั้งวันนี้เราพามาเที่ยววัดอรุณกันครับนั่งรถเมล์มารอบยี่สิบปีนะเนี่ยสิบห้าบาทเอง
อ่ะ
อุ้ยเมื่อก่อนนี้ฉันมานะฉันปีนขึ้นไปข้างบนนั้นด้วย
พี่ไปไหน
ตอนนี้ขึ้นไปบนบันไดนะขึ้น
จำได้จำได้
เออแต่ตอนนี้ไม่ต้องชวนกูขึ้นไปนะ
ทำไม
ลงมามีตาย
เติมพลังก่อนเนาะ
อืมร้อน
ไม่ละมาล่าสุดตอนไหน
โอ้ยนานแล้วนะสองสามปี ใช่ไหม
เป็นยังไงเนี่ยพูดพูดบอกเลย ชื่นใจไหมครับ ไป
ฐานรากเป็นโอ่งนะเก่งมากเลยสมัยก่อนที่สร้างขนาดเนี้ย
ยังไง
แล้วฐานแบบเหมือนเสาเข็มอะเป็นโอ่งเป็นอะไรลอยกันอยู่ในแม่น้ำเขาก็สร้างกันได้เนาะ
อ่าอ่าอ่า ไม่มีท้าวเวสสุวรรณด้วยเหรอ ลำซิลำ
เอามือไหนอะมือหนึ่งกลางร่มมือหนึ่งถือน้ำ
อ่ะ
ไม่เอาอายฝรั่ง รูปมาสวยแต่ชีวิตกูเริ่มไม่สวยแล้วร้อน โอ้ยเอาตังค์มาสิกระเป๋าตังค์อยู่ปะ
ฮะ
เอากระเป๋าตังค์มาสิ
เอาไว้อยู่ในรถครับ
ให้น้องเขา นี่ไปไป
เดี๋ยวหาที่ทิ้งแก้วก่อน เออไปริมแม่น้ำกลับไป เกิดอะไรขึ้น
มันจะเป็นลม ต่อมเหงื่อมันทำงาน
พร้อมหรือยัง อันนี้เข้าทางไหน
เข้าทางนี้ไง รองเท้านี้นำนำเข้าทั้งนั้นเลยนะต่างชาติทั้งนั้นเลย
ยังไง
มึงชอบคู่ไหนมึงก็เปลี่ยนเอาไปเลย
นะโอเค
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าโบสถ์น้อยสมเด็จพระเจ้าตากสินอะไรนะ
เลว ตอนนี้เราก็ถึงนี่ครับพระแท่นพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากเดี๋ยวเราจะพาอ่าแอดมินนะลอดล้างอาถรรพ์ไม่รู้มันไปโดนอาถรรพ์อะไรมา
รอด อาถรรพ์อะไร
มาพอพอพอลมพออากาศเย็นปุ๊บชีวิตกูก็จะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง
เอเนจีมาไหม
มาพออากาศร้อนนะ
ไม่หรอกอ่ะไปครับ
ประเทศล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมพระบารมี มันเธอจะไปได้ไหมเนี่ยความหนาปากเธอมากกว่าสิบหกเซนแล้วนะ
อ่ะ ในวัดยังบูลลี่เหรอ
อ่ะลงไปเร็ว นี่หน่วยกล้าตายของเราครับ
เขาบอกว่าอธิษฐานก่อนไหม
อธิษฐานว่าไงมั่ง
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยว
มึงนี่เหมือนนักท่องเที่ยวเลยนะต้องมีหมวกมีอะไร อ่ะ ไป
แล้วไปไง
ไปเร็วๆเออเดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวไปถ่ายมุมนู้น ไม่ไม่ไม่ได้ออกมาก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อนออกออกมาก่อน
ใครฉี่ใส่ตัวกูเนี่ย
เอามา ไปสิ มายัง โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เร็วๆครับ แลบดินด้วยอุ้ยอุ้ยมึงล้างอาถรรพ์นะมึงจะเกิดเป็นตัวเหี้ยเหรอ
อธิษฐานก่อนไหม
ขอให้ลูกนะกูเป็นชาวต่างชาติด้วย
พูดอะไรนะ
ฮะอะไร ให้ลูกหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยค้าขายดีๆร้านก๋วยเตี๋ยวปังๆแล้วก็ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยชาติไหนก็ได้ตอนนี้เอาหมดนะมุตตามัวแล้วสาธุ
อ่า อ่า
มึงกูกระดูกหัก
ไม่เป็นไร เนี่ยพี่พี่ป๊าป๊าไปเต้น
มาแล้วเดี๋ยว
ไป
เรียบร้อย
แต่ละอย่างให้กูทำเนี่ย
คือสีมาถึงที่แล้วแต่เราเอาฟูทุกอย่างเมื่อกี้ได้รอดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะต่าง
พระแท่น
นั่นมากันได้นะแต่จริงก็คือมาทั้งรถแต่รถไม่อยากแนะนำให้มาเอาไปได้ที่จอดรถสถานีต่อไป
พระแท่น อาหารต่อไปก็ไปชมพระปรางวัดอรุณ เราจะไปพาพาลูกพา
ที่ แต่แม่น้ำอ๋อแม่น้ำเราต้องไปมาโซนแม่น้ำอ่ะ
เนี่ยมึงน่าจะถ่ายกูแบบว่าเป็นชุดอยู่บ้านแล้วพอกูก้าวไปก็เป็นชุดไทย
อ๋อว้าว แล้วร่ม Mercedes-Benz ไม่เข้าไม่เข้ากันเลย แน่จริงอย่ากางร่มได้ปะ
ไม่ได้
ทำไม
อย่าหาเรื่องให้กูตายเลยค่ะไม่เอา ร้อน
ภาพมันสวย
แล้วนี่ไงก็สวยไงก็สวยชีวิตมึงเอาสวยหรือมึงเอาชีวิตกูเลือกเอา
ใครหัวเราะใครหัวเราะจับ อะไรพูดภาษาพูดภาษาเวียดนาม
เชี่ยเชี่ย
อะไรนะ
เชี่ยเชี่ย
อุ้ย โอ้โห
กูจะพามึงขึ้นไปบนนู้นเลยเอาปะ
แต่จริงเราไม่ได้ challenge นะครับผมวันนี้เราจะขึ้นยอดอะไรนะ
ขึ้นแค่นี้แหละคือแค่ฐานพระปรางพอแล้ว อ่ะขึ้น
เมื่อกี้มึงเรียกใคร
นี่คือ เอาไม่ใช่เหรอ
อ่ะไป โอ้โห เมื่อกี้ว่า นี่ถ้ามึงบอกว่าอะไรนะอยากเช่าชุดไทยมากเลยดูสภาพก่อนนะ
เดี๋ยวกูดูหน่อยวันไหนที่ว่าเมฆครึ้มฝนตกอะกูเช่า
sorry ระวังระวัง
อ๋อเขาไม่ให้ขึ้นแล้วอุ้ยดีใจจังเลยให้ขึ้นแค่นี้
อะไรนะ
เขาไม่ให้ขึ้นแล้ว กูดีใจจังเลย
ใช่ครับ
ก็ให้ขึ้นแค่นี้
ทำไมอ่ะ
ดีใจไง แค่นี้ก็จะตาย
นี่คิดถูกเนี่ยเอาล่มมา
ใช่อ๋อเราต้องเดินลุง
ดูนี่ ดูดูนี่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 โซนนี้
ต้องเอาล้มหลบละคนเยอะ
ทำไมเราไม่ขึ้นยอดข้างบนมันกันเมื่อกี้
ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาปิดอันนี้นะ โชคดีกูแล้ว
อ่ะไหนๆก็บอกความรู้ไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพัมปากขยุกขยิบพัมปากขยุกขยิบเดี๋ยวเดี๋ยวพากให้เดี๋ยวพูดไปด้วยพัมปากขยุกขยิบ ขยุกขยิบขยุกขยิบ เหนื่อย
เป็นลม
อะไรนะ มีอย่างเดียวเขาจะเอามือถือขึ้นมาถ่ายกับเข้ามาช่วย มีสอง
เอาตีนถีบลงเลย
อะไรนะ
ตีนถีบ
มีสองอย่าง อุ้ยเมื่อกี้กระดูกดังกรอบเลย
สนใจเงียไทยไหม
ลงเลยไหม
ตรงตรงนู้นสิจะได้ไม่ต้องเดิน
ได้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  วัดนี้มันกี่ร้อยปีแล้ววะตอน
ไปถามกูไปนานมากสมัยรัชกาลที่ห้ามั้ย หรือว่าเก่ากว่านั้น
คือแล้วอยากรู้ว่าสมัยก่อนเขาเขาเรียกนะเหมือนเขาทำกันยังไงวะอุปกรณ์ทันสมัยทำมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
ก็ถึงบอกไงว่าเสาเข็มเนี่ยเป็นโอ่งนะเนี่ยใช่นะ
ใต้เนี่ยนะ
ใช่ใช่
เสาเข็มเป็นโอ่งเหรอ
มันฐานอะทำลงแล้วก็มัดเป็นแพ
เสาเข็มเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เขาไม่ได้เป็นเสาเข็มเขาเรียกฐานรากที่รองรับเนี่ย
อ่าถามละ อ่าอ่า
เป็นโอ่งเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นน้ำหมดเลยแถวเนี้ย นี่มันเพิ่งมาเป็น
อืม
เป็นแผ่นดินเป็นอะไรเมื่อไม่นานมานี้
อ่าฮะ
แหล่งเงา ตกมึงกิ้งลงไปเร็วกิ้งลงไป
ไม่เอาเมื่อกี้ว่าประกันเข็มได้ไหมล่ะ
มันเตี้ยเตี้ยเองเตี้ยเตี้ย กูยังไม่ไป กูถ่ายกูย้อนกลับ
อ๋อเอาไปฝากปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยตรงนี้นะปิดคลิปหน่อย
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องเฮียโตสั่งลุย
ฝากแล้วก็แชร์
Channel ฝากกดแชร์กด subscribe กดติดตาม
อ่า
กดลูกกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีครับ
อ่า
อันนี้เป็นกำปักอะไรอะไรอับเฉา
ลงสิ
เดี๋ยวสิกูตก เอาลง เดินลาดมาใช่นะ
มึงเป็นอะไรอย่าดูละครเยอะ
อืม
ตอนเด็กๆแม่ก็เปิดตู้เพียงให้อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเทคนิคกับคนที่จะมาวัดครั้งหน้าหน่อยตอนนี้สำหรับช่วงเมษา
ก็ร่มไงร่มพัดลมอะไรเอามาเถอะร้อน
ผ้าเย็น
เย็น อยากไปวัดภูเนาะ ไปนวด เสื้อดำอย่าใส่มานะ
เสื้ออะไรเสื้อ
เหมือนเอาเตารีดมาลาบหลัง เสื้อสีดำอย่าใส่มาเด็ดขาด เหมือนกูตกนรกเลยเวลาลมพัดทีเหมือนเขาเอาเตารีดนาบหลังดังแช
และนี่สี่สิบองศา
ลงทีละขั้นเดี๋ยวหัวเข่าพัง ลงแบบคนดูอุ้ยลงแบบสง่างามเหลือเกินเปล่าเจ็บหัวเข่า
เปล่าหรอก มึงมองดิสปอนเซอร์เข้าได้นะพวกแคลเซียม แคลเซียมให้มารีวิวหน่อยดิตอนแรกใครเป็นเจ้าของโรงงานแคลเซียมอะ
เออมาให้กูรีวิวให้
ไปเออ ไม่ใช่
มันปองปองเลย
บูลลี่อีกแล้ว เยอะไปถ่ายรูปให้หน่อยก็เลยไปถ่ายให้
มีความ
ฮะ อะไรอีกอะ
พ่อ แดดดี ไหนวะไหนวะ ข้างไหนอะเอาตรงตรง เนี่ยขนมเปี๊ยะมึงอะกำลังอร่อยเลย
อ่า บ๊ายบายคุณผู้ชมครับบ๊ายบาย
นุ่มใช่ บ๊ายบายครับเจอกันต่อไปคลิปหน้าไม่ตายเพราะอากาศร้อน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากไว้คิดหน่อยกับอากาศแดดเมืองไทยครับ
มีชีวิตมีลมหายใจได้ก็บุญแล้ว